สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชั่วโมงล่าลี้ลับ ในหนึ่งชั่วโมงนี้นำเสนอทุกเรื่องราวที่กลายเป็นตำนาน ความเชื่อ ความศรัทธา ปาฏิหาริย์ รวมไปถึงเรื่องเล่าที่มาจากอดีต ผม Worasart ดำเนินรายการเช่นเคยครับ วันนี้รายการล่าลี้ลับนะครับ ตรงกับเทศกาลแห่งความรัก นั่นก็คือวันวาเลนไทน์เดย์ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามีสิ่งของหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรักและกลายเป็นตำนาน วันนี้รายการล่าลี้ลับนะครับนำเสนอตำนานของดอกกุหลาบ
โอ้กุหลาบแดง เป็นสื่อแห่งความรักเรา กลิ่นสียวนเย้า เราใจให้รักรันจวน น้ำกุหลาบคม เพลอใจชมเจ้าเย้ายวน ถูกคมน้ำร้องครางครวญหัวใจสลาย วันคืนล่วงเลย เห็นกุหลาบกลีบกระจาย ใจหายเสียดาย
คุณผู้ชมครับ ตามประวัติศาสตร์เล่ากันไว้ว่าอย่างนี้นะครับ กุหลาบป่าถูกนำมาปลูกไว้ในพระราชวังของจักรพรรดิจีน ในสมัยราชวงศ์ฮั่น ราวประมาณ ห้าพัน ปีมาแล้วครับ ในขณะที่อียิปต์เองก็ปลูกกุหลาบเป็นดอกไม้ ส่งไปขายให้แก่ชาวโรมัน ชาวโรมันเป็นชาติที่รักดอกกุหลาบมาก ถึงจะสั่งซื้อจากต่างประเทศอียิปต์แล้ว ก็ยังลงทุนสร้างเนสเซอรี่ขนาดใหญ่สำหรับปลูกดอกกุหลาบอีกด้วยครับสำหรับชาวโรมันแล้วเรียกได้ว่าดอกกุหลาบมีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของพวกเขามาก เพราะชาวโรมันถือว่าดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ซึ่งเป็นทั้งของขวัญ เป็นทั้งดอกไม้สำหรับทำเป็นมาลัยต้อนรับแขก เป็นดอกไม้สำหรับงานเฉลิมฉลองต่างๆด้วยครับ และใช้เป็นส่วนประกอบสำหรับทำขนม ทำไวน์ ส่วนน้ำมันกุหลาบยังใช้ทำยาได้อีกด้วยนะครับดอกกุหลาบถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความโรแมนติก ซึ่งมีบางตำนานเล่าว่าดอกกุหลาบเป็นเสมือนเครื่องหมายแทนการกำเนิดของเทพธิดาวีนัส
เห็นกุหลาบกลีบก
เทพธิดาวีนัสซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งความงามและความรักครับ วีนัสเป็นที่รู้จักกันในชื่อของอโฟไดต์ ในตำนานเทพของกรีกได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับคุณผู้ชม น้ำตาของเธอหยดลงปะปนกับเลือดของอคอนิส คนรักของเธอที่ถูกหมูป่าฆ่า เลือดและน้ำตาหยดลงสู่พื้น แล้วกลายเป็นดอกไม้สีแดงเข้ม หรือดอกกุหลาบนั่นเองครับ แต่บางตำนานก็เล่าว่าดอกกุหลาบเกิดจากเลือดของอโฟไดต์เองที่หยดลงสู่พื้น เมื่อเธอแทงตัวเองด้วยหนามกุหลาบ บางตำนานก็กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าดอกกุหลาบเกิดจากการชุมนุมของบรรดาทวยเทพ เพื่อประทานชีวิตใหม่ให้กับนางกินนรีนางหนึ่ง ซึ่งเป็นเทพธิดาแห่งบุปผาชาติหรือคอลิส บังเอิญไปพบนางนอนสิ้นชีวิตอยู่ในตำนานนี้นะครับกล่าวว่าอาโฟไดต์เป็นเทพผู้ประทานความงามให้มีเทพอีกสามองค์ ประทานความสดใสเสน่ห์และความน่าอภิรมย์ครับ และมีเซไฟรัสซึ่งเป็นลมตะวันตกได้ช่วยพัดกลุ่มเมฆเพื่อเปิดฟ้าให้กับแสงของเทพอพอลโลหรือแสงอาทิตย์ส่องลงมาเพื่อประทานพรอมตะไดโอนีเซียสเทพเจ้าแห่งเหล้าองุ่นก็ประทานน้ำอมฤตและกลิ่นหอมเพื่อสร้างบุปผาชาติดอกใหม่นี้ขึ้นมาได้ เทพเจ้าทั้งหลายนะครับก็เรียกดอกไม้ซึ่งมีกลิ่นหอมและทรงเสน่ห์นี้ว่าโรส จากนั้นเทพธิดาคอลิสก็รวบรวมหยดน้ำค้างมาประดับเป็นมงกุฎเพื่อมอบดอกไม้นี้เป็นราชินีแห่งบุปผาชาติทั้งมวลครับ จากนั้นก็ได้ประทานดอกกุหลาบให้กับเทพอีโรสซึ่งเป็นเทพแห่งความรัก ดอกกุหลาบจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักครับ ดอกกุหลาบกลายเป็นของขวัญของกำนัลสำหรับการแสดงความรัก และมักจะมีผู้เปรียบเทียบความงามของผู้หญิงเปรียบเสมือนดอกกุหลาบนั่นเอง และผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์โลกที่ได้รับสมญาว่าเป็นผู้หญิงงามเสมือนดอกกุหลาบก็คือ พระนางคีโอพัตตาครับ ซึ่งพระนางคีโอพัตตาได้เคยต้อนรับมาร์คแอนโทนีคนรักของพระนางในห้องซึ่งโรยด้วยกลีบกุหลาบหนาถึง สิบแปด นิ้ว หอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นกุหลาบ ตำนานของดอกกุหลาบในเมืองไทย กุหลาบมาจากคำว่าคุณในภาษาเปอร์เซียครับ แปลว่าสีแดง ดอกไม้หรือดอกกุหลาบ และเข้าใจว่าเปอร์เซียได้แพร่เข้ามาในอินเดีย เพราะในภาษาฮินดูมีคำว่าคุณ แปลว่าดอกไม้ และคำว่าคุณลาบ แปลว่ากุหลาบที่ไทยเราเรียกกัน แต่ออกเสียงเป็นกุหลาบ ส่วนคำว่าโรสในภาษาอังกฤษนั้นมาจากคำว่า คุณผู้ชมครับ ดอกกุหลาบเข้ามาเมืองไทยสมัยใดไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่จากบันทึกของลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศสในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช บันทึกไว้ว่าได้เห็นดอกกุหลาบที่กรุงศรีอยุธยาครับ และที่แน่นอนอีกแห่งหนึ่งคือในกาบห่อโครงนิราศทานโศกสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรกล่าวถึงดอกกุหลาบไว้ว่า และสำหรับตำนานดอกกุหลาบของไทยเล่ากันว่าเป็นบทละครพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หกครับ เรื่องมัทนพาธา ในเรื่องเล่าถึงเทพธิดาองค์หนึ่งชื่อมันธนา ซึ่งนางได้มีเทพบุตร องค์หนึ่งชื่อสุเทสนะ ซึ่งพระองค์ทรงหลงรักเทพธิดามัทนามาก แต่นางไม่มีใจรักตอบ จึงถูกสาปให้ไปเกิดเป็นดอกกุหลาบครับจึงกลายเป็นตำนานดอกกุหลาบตั้งแต่นั้นมา คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าสีกุหลาบสื่อความหมายในเทศกาลแห่งความรักได้เป็นอย่างดีนะครับ ในวันวาเลนไทน์ซึ่งเป็นวันแห่งความรัก ดอกกุหลาบซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์และเป็นของกำนัลวันนี้ ดังนั้นเวลาที่คิดจะให้ดอกกุหลาบแก่ใครสักคนหนึ่ง เราก็น่าจะรู้ความหมายของสีอันเป็นสื่อความหมายของดอกกุหลาบในสีนั้นๆไว้บ้างก็น่าจะดีนะครับสีแดงสื่อความหมายถึงความรักและความปรารถนา เป็นดอกไม้ของกามเทพคิวปิดและอีลอส ซึ่งนำโชคมาให้กับความรักของหญิงหรือชายที่ได้รับครับ ส่วนสีชมพูสื่อถึงความหมายความรักที่มีความสุขอย่างสมบูรณ์แบบครับ ส่วนดอกกุหลาบสีขาวสื่อความหมายถึงความมีเสน่ห์ ความบริสุทธิ์ มิตรภาพและความสงบเงียบ และนำโชคมาให้แก่หญิงหรือชายเช่นเดียวกับดอกกุหลาบสีแดงครับส่วนดอกกุหลาบสีเหลืองสื่อความหมายถึงเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอ ส่วนดอกกุหลาบสีขาวและสีแดงสื่อความหมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ และดอกกุหลาบตูมก็มีความหมายหมายถึงความงามและความเยาว์วัยนั่นเองครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าตำนานของดอกกุหลาบเนี่ยมีตำนาน ความเป็นมาน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ กุหลาบเป็นดอกไม้ที่นิยมปลูกไว้ชื่นชมมาตั้งแต่โบราณ ประมาณกันว่ากุหลาบนี้เกิดขึ้นเมื่อ เจ็ดสิบ กว่าล้านปีมาแล้วครับ เคยมีการพบฟอสซิลของกุหลาบในรัฐโคโลราโดนะครับ ในรัฐโอเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกาครับ และได้พิสูจน์กันว่ากุหลาบป่าเป็นพืชที่มีอายุถึง สี่สิบ ล้านปีแต่กุหลาบป่าในสมัยโลกล้านปีนี้มีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกับกุหลาบในสมัยนี้นะครับ